จะเข้าตรงนั้นประมาณบ่ายสามตอนนี้เวลาว่างอยู่หลังอาหารเที่ยง
สวัสดีค่ะวันนี้นี่ก็เราจะพา
ผมก็มาตรงชายขอบมันมีต้นเนี้ยครับต้นอะไรไม่รู้รกๆผมก็เลยเอาชุด
มาลง mod Minecraft นะคะ เดี๋ยวนะคะ
หาชิมิสูตรมานั่ง เพราะว่ามันดูละนกจากพาเล็กก็ไม่ไม่ตื่น
นะคะ
มีโอกาสที่เราจะได้ถ่ายแบบใกล้ๆ
เรา แรกเราต้อง
แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยวมากทีนี้พอใส่ชุดนี้เข้าไปปุ๊บมันก็ยังทำให้ยังเนียนเข้าไปอีก
ต้องกด Minecraft ก่อนนะคะ กดครั้งเดียวค่ะแล้วก็
ก็มีโอกาสที่นกจะเข้ามาใกล้ๆมากขึ้น
กดทาง ขวานะคะ
ครับผม
กดซ้ายแล้วก็ขวา
นั่งสบายๆไม่คาดหวังแต่ถ้าได้ก็
แล้วก็มามันจะเป็น
ดี
O P E N นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อน เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า mod นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป เราก็ได้ลง mod แล้วนะคะ เราจะลง mod อีกค่ะ แล้วเราก็เข้าไปใน Google ค่ะ
บริเวณนี้แป๊บเดียวได้หลายอย่างเลยก็มี
เดี๋ยวนะคะ ทดลองก่อนนะคะ
อีโก้งจับหอยเชอรี่มาใกล้ๆ
แล้วก็พิมพ์ mod
มีนกพริก
เดี๋ยวนะคะ mod
พาลูกตัวเล็กๆสามตัวมาเลี้ยง มีจับพาเกาะตาม
Minecraft นะคะ กด Enter ค่ะ
พื้นก้านงูเก่า ดอกบัวใบบัว
ก็รอแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็กดอันแรก กดอันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบไปค่ะ ถ้ากดอันแรก อย่านะคะ มันช้าค่ะ กดอันแรกมันมีเยอะมากเลยนะคะ มันจะมีมาคราฟไทยด้วย มันเป็นหมอดภาษาไทย เนี่ย แล้วเรา ถ้ากดอันแรกเราต้องกดอันที่สองด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็หาไปค่ะ เราจะเอาอันที่ยี่สิบหกนะคะ นะคะ รอ เราก็ได้ยี่สิบหก เราจะเอาหมอดแปลงร่างนะคะ แล้วเราก็คัดลอกมันนะคะ คัดลอกมัน เอากดแล้วก็วางนะคะ ก็ enter ค่ะ ก็เอาอันแรกนะคะ มันจะเห็นนะคะ เอาตามเวอร์ชันเลยค่ะ เราเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะคะ แล้วก็เอาไป แล้วมันสะสี่วิ สอง หนึ่ง มันจะมีคำที่ดาวน์โหลดให้นะคะ โหลดง่ายมากค่ะ แล้วก็ กดเลยค่ะ กดเข้าไป นะคะ แล้วก็ได้แล้ว เก็บไว้นะคะ เราได้แล้ว แล้วก็ เห็นไหมคะ ก็ กดตรงนี้ กด กดขวานะคะ แช่ไว้ แล้วก็เลื่อนมาตรงที่หมอด แล้วก็ปล่อยมันเลยค่ะ มันก็ลงให้นะคะ เห็นนะคะ เราต้องปิดเน็ตก่อน เพราะ Minecraft เราช้า ในโน้ตบุ๊กมันช้าค่ะ เราเล่นในโน้ตบุ๊ก เราในกล้อง โอเค แล้วก็เข้า Minecraft แล้วนะคะ แล้วก็ เลือกเวอร์ชัน มันจะเป็นเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันเยอะ แล้วเราก็คลิก เวอร์ชันอะไรเลือกเลยค่ะ มันต้องมีว่า F O R G E นะคะ แล้วก็ กดนะคะ กดกลาง เอ้า ทำไมมันไม่ได้ โอ้ เราต้อง สองนี่เหรอคะ ลองดูก่อน อืม ได้อยู่ ของ F O นะคะ รอมันนะคะ มันก็มาแล้วนะคะ รอมัน มันก็มาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ขยายจอใหญ่ก่อน เราจะเอา แบบไม่มีชีวิตนะคะ เราลองหมดค่ะ โอ้โอ้โอ้ รออีกนะคะ เดี๋ยวเรา stop ไว้ ถ้ามันมาเดี๋ยวเราก็ ต้อง stop นะคะ นี่มันก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ รอมัน อุ๊ย แหลกมากเลย ฮะ ถ้าอยู่ในโน้ตบุ๊กจะเห็นกุญแจล็อกนะคะ มันจะมี เอฟ สอง กับ เอฟ หก เราก็คลิก เอฟ หก ค่ะ โอเค ได้แล้ว จะเอาอะไรดี <laughs> ทำยังไง ทำไม่เป็น เดี๋ยวนะคะ โอ้ ไม่ เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย เราเป็นมังกร นะคะ ไปทดลองได้แล้วนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ